ก็อย่างนี้นะครับเป็น เวลานัดหมายตามปกติ ทุกสิบโมงเช้า นะครับเราก็จะมีการ แถลงข่าวประจำวัน นะครับพี่น้องประชาชนที่ อยู่รอบนอกท่านก็อยู่รอบนอกต่อไปหาที่ร่ม นะครับในการพักผ่อน ส่วนพี่น้องที่ต้องการจะอาบแดดบ้าง นะครับก็มาที่สนาม นะครับร้อนมากเราก็เข้าที่ร่มเป็นบรรยากาศ แล้วก็ตอนเย็น นะครับเราก็เข้ากันมาพร้อมที่นี่กันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าระบบเสียงต่างๆ พี่น้องสามารถรับฟังกันได้รอบนอกกันอยู่แล้วนะครับเรา จำเป็นจะต้องชุมนุมกันอีกหลายวัน รักษาสุขภาพกันให้มากที่สุด พวกผมเองก็บริหารการจัดการเสียง เนื่องจากว่าเห็นสุเทพเทือกสุบรรณคอพังไปแล้วหนึ่งคนก็ไม่อยากจะตามรอยมันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดก็จะเป็นกระบวนการการจัดการกัน ภารกิจของพวกเรานั้นขนาดนี้ คือพี่น้องเสื้อแดงทั้งแผ่นดินนปชแดงทั้งแผ่นดินนั้น และเพื่อนพ้องน้องพี่พรรคเพื่อไทย เรากำลังจัดระดม เพื่อถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับ พี่น้องก็จะมาเติมและก็มากเต็มความจุของสนามราชมังคลาในวันที่สามสิบนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เริ่มกันมานั้นเราก็สามารถที่บริหารการจัดการกันอย่างครบถ้วนกันอย่างสบายๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ขอเชิญท่านอาจารย์ธิดานะครับได้นำในการแถลงเชิญเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> พี่น้องทุกท่าน <coughs> จะพยายามดูแลหลอดเสียงให้ดีเพราะว่าเราก็มี ประสบการณ์พอควรนะคงไม่ปล่อยให้เหมือนสุเทพเทือกสุบรรณ สวัสดีพี่น้องที่นี่และทางบ้านทุกคน ขอบคุณพี่น้อง <coughs> ทั้งหลาย เพราะว่าอากาศร้อนพี่น้องก็อยู่ข้างนอกนะก็หวังว่า อาหารเช้า ก็คงจะ ถ้าใครเพิ่งตื่นก็ไปจัดการอาหารเช้าเสียนะคะแล้วถ้ามีเหตุขัดข้องเรื่องอะไรนี่ก็มาหลังเวทีได้นะคะเพื่อที่จะมาแจ้งให้เราทราบ สำหรับวันนี้ <coughs> เป็นการติดตาม ในสิ่งที่สุเทพเทือกสุบรรณและคณะ ขณะนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณ กลายเป็นผู้บัญชาการ สูงสุดของกองทัพม็อบนะคะที่เข้ามายึดครองสถานที่ราชการทั้งหมด <coughs> สั่งการไปทั่วประเทศ นี่จึงตรงกับสิ่งที่เราเรียกร้อง เมื่อวานนี้ก็คือคำขวัญว่า หยุดทำร้ายประเทศไทย หยุดเอาคนไทยเป็นตัวประกัน เพราะขณะนี้ สถานการณ์ที่มีการก่อให้เกิดขึ้นนี้ ด้วยหวังว่าใช้คำว่าโค่นระบอบทักษิณ แต่ความเป็นจริง ท่านกำลัง จัดการทำให้ประเทศไทย ไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ และที่แท้ก็คือโค่นล้มการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย และหวังสถาปนาระบอบการเมืองการปกครองแบบใหม่ ซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นอย่างไร หกข้อที่เขียนมานั้นเป็นหกข้อที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เป็นความล้มเหลวของประชาธิปัตย์ทั้งสิ้น มันไม่ได้เกี่ยวกันว่าจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นอย่างไร เพราะได้พิสูจน์ว่ายามที่เขามีอำนาจรัฐ เขาไม่ได้ทำหกข้อนี้เลย เพราะฉะนั้น ข้อเสนอหกข้อ ของสุเทพเทือกสุบรรณ จึงเป็นข้อเสนอลมๆแรงๆเป็นข้อเสนอที่แก้ขัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ เลือกตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมดทั่วประเทศ เป็นสิ่งที่พูดเลื่อนลอย เพราะว่าในความเป็นจริงนั้นพรรคประชาธิปัตย์และระบอบอำมาตย์ต่อต้านการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศมาหลังจากปี สองห้าสามห้า เป็นต้นมา เพราะฉะนั้นหกข้อของนายสุเทพ เป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระกระทั่งตัวเขาเองก็ไม่ได้เชื่อถือและปฏิบัติไม่ได้ นี่จึงเป็นการนำพาประเทศไทย ให้ไปสู่หายนะครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นหายนะที่โอกาสจะกู้คืนกลับมาได้ยากอย่างยิ่ง เพราะนั้นจึงขอความร่วมมือว่าประชาชนที่มีสติทั้งหลาย ยกเลิกการไปร่วม ทำร้ายประเทศไทยเพราะว่า ต่อไปนี้เศรษฐกิจหายนะ นักท่องเที่ยวก็เลิกมานะคะรวมทั้งการลงทุนและอื่นๆทั้งหมด และเรื่องนี้ กลายเป็นเรื่องที่ กระทั่งสหประชาชาติก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง และองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกรวมทั้งสถานทูตต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่อยากแจ้งไปยังสังคมไทยและสังคมโลกว่า ในความเป็นจริงนั้นท่านอาจจะพยายามที่จะทำให้สถานการณ์ประเทศไทยดีขึ้น แต่ว่าท่านยังไม่รู้จักนายสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์ดีพอ เพราะสิ่งที่ทำ และสิ่งที่พูดนั้น ไม่มีหลักประกัน ของความสงบสันติเลยเพราะเขาได้แจ้งแล้วว่า ลาออกการลาออกของนายกหรือการยุบสภาเขาก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้นแม้จะมีมิตรผู้หวังดีในระดับสูงทั้งหลาย พยายามมาเจรจาแต่เราขอแจ้งให้ทราบว่าสุเทพเทือกสุบรรณพูดชัดๆว่าต้องการโค่นล้มระบอบทักษิณหมายความว่าระบอบประชาธิปไตยที่อารยประเทศทั้งหลายตกลงกันนั้นสุเทพเทือกสุบรรณและคณะ ที่ร่วมกันก่อการครั้งนี้ มองเห็นแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะได้พื้นที่ในฐานะผู้ปกครองเพราะประชาชนทั่วประเทศไม่นิยมจึงจำเป็นที่จะต้องโค่นล้มระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นความมุ่งมั่นอันนี้ของนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะขอให้เป็นที่ประจักษ์แก่มวลมิตรทั่วโลกด้วย ว่า เขาพูดไม่รู้เรื่อง เพราะได้ กลายเป็นคนวิปลาสไปแล้ว และในความวิปลาสอันนี้บอกชัดเจนว่าไม่เอาระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่ อ้างว่าเสียงส่วนใหญ่ที่มาจากการเลือกตั้งนั้นเป็นเผด็จการเสียงข้างมาก และส่วนที่สามก็คือ ต้องการโค่นล้มคำว่าระบอบทักษิณก็คือโค่นล้ม ระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง และที่กำลังทำอยู่ในข้อที่สี่นั้นก็คือต้องการให้สังคมไทยเป็นรัฐล้มเหลว ที่เรียกกันว่า failed state แล้ว ทำให้เกิด การตั้งรัฐบาลในนามของผู้ที่เข้ามา ก่อความไม่สงบทั้งหลายจึงขอเรียกร้องว่ารัฐบาลต้องยกระดับ ข้อแรกก็คือในการทำการประชาสัมพันธ์ให้คนไทยทั้งประเทศ และคนทั้งโลกได้ทราบความจริงให้มากกว่านี้ ให้เข้มข้นกว่านี้ เป็นระดับปฏิบัติการ ในการทำการให้ข้อมูลข่าวสาร เพราะ เราไม่ได้ยกระดับในการปราบปรามให้เกิดความรุนแรงแต่ขอให้ยกระดับในการปฏิบัติการข่าวสารในขั้นที่เรียกว่าเป็นการสู้รบหรือ information operation เพราะมิฉะนั้นจะทำให้คนเข้าใจผิดนะสองต้องยกระดับในการควบคุมและดูแลสถานที่ราชการอย่างเข้มข้นให้มากกว่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
พี่น้อง สื่อมวลชนพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะครับ คือหนทางของสุเทพเทือกสุบรรณ ในขณะนี้ มีทางออกทางเดียว ที่คิดว่าจะประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่เป็นชัยชนะ ของสุเทพเทือกสุบรรณ แต่ท้ายที่สุด การเดินทางของสุเทพเทือกสุบรรณ จนกระทั่งบุกยึดหน่วยงานราชการในขณะนี้ มีทางออกอย่างเดียว นั่นก็คือการตีไพ่หรือการทำหน้าที่ไปเปิดประตู ให้กับการรัฐประหาร หรือการลงมือขององค์กรอิสระ ดังเช่นกลุ่มพันธมิตรได้เคยกระทำการ ดังนั้น การที่รัฐบาล ไม่ใช้กำลังสอรส เข้าไปจับกุมนายสุเทพตามหมายจับ หรือเข้าไปกระทำการขัดขวางผู้ชุมนุม ในการบุกยึดสถานที่ราชการ ถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เพราะการชนะนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องที่มีความยากเย็น แต่ถ้าจัดการกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็จะถูกใช้มาเป็นสาเหตุ สำหรับการล้มกระดาน เพราะฉะนั้นนปชแดงทั้งแผ่นดิน ต้องวิงวอนพี่น้องคนเสื้อแดงและผู้รักประชาธิปไตย รักความถูกต้องทั้งหลาย เราต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ให้มากที่สุด เราจะใช้ความสะใจ แบบนายสุเทพ เราจะประสบกับความพ่ายแพ้ เพราะสุเทพ เป็นคนที่มีสภาพเหมือนไม่มีชีวิต แม้ว่าเขาเคยประกาศว่าจะจบการชุมนุมในวันที่สามสิบ เป็นที่ชัดเจนว่าเขาจะขยายการชุมนุมต่อ แต่สุดท้ายปลายทาง ก็จะเดินไปสู่วันที่สิบสองธันวาคมปีห้าหก ซึ่งพนักงานอัยการได้นัดนำตัวนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไปส่งศาลอาญาในคดีฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล นายสุเทพไม่ไปในวันที่สิบสองธันวา ก็จะถูกหมายจับ ในคดีฆ่าคนตาย ถามว่ามีหมายจับแล้ว นายสุเทพยังไม่ถูกจับเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า สภาพการนำของนายสุเทพจะแปลเปลี่ยนทันที เพราะบัดนั้นนายสุเทพได้ตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าคนตาย และเป็นผู้หลบหนีหมายศาลซึ่งมีอัตราโทษประหารชีวิต และในระหว่างนี้ นะครับทางสอรส ควรขออนุมัติหมายจับในการบุกยึดศูนย์ราชการ เช่นเดียวกับกระทรวงการคลัง เมื่อวานนี้ที่กระทรวงการคลัง ร้องคุ้มครองจากศาลแพ่ง ไม่ใช่ว่าศาลแพ่ง จะไปเข้าข้างการกระทำของนายสุเทพไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่ศาลแพ่งบอกว่าพรบความมั่นคงนั้น ได้ให้อำนาจหน่วยงานของรัฐที่มีประสิทธิภาพมากกว่าคำวินิจฉัยของศาลแพ่ง เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยนะครับ การที่รัฐบาลใช้การเมือง นำการทหารหรือนำการใช้กำลังแล้วนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่อย่างที่ท่านอาจารย์ธิดาได้เรียนว่าการประชาสัมพันธ์ ที่สอช ภายใต้การนำของนายสุเทพในอดีตเรียกว่าการปฏิบัติการ ไอ โอ นั้น ยังมีความจำเป็น จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ตอนการชุมนุมของคนเสื้อแดงและสุเทพอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาล ได้ปฏิบัติการ ไอ โอ โดยใช้โทรทัศน์ของรัฐทุกช่อง ในการใช้เป็นทีวีพูในการถ่ายทอด มีหลายเหตุการณ์ที่มีการสร้างสถานการณ์ บิดเบือนข้อเท็จจริง ให้ประชาชนเข้าใจผิด กับผู้ชุมนุม แต่กรณีนี้ ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ โดยสอรสอรส ได้นำความจริงมาบอกกับประชาชน การบุกยึดหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าคำพูดเท็จของสุเทพเทือกสุบรรณ ในการเข้ากระทรวงการคลังบอกไม่ได้เข้าในตัวอาคาร แต่ข้อเท็จจริงก็มีการเข้าไปในตัวอาคารอย่างชัดเจน เรียงข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้ประชาชนได้แลเห็น และพฤติกรรมต่างๆ เพื่อให้พี่น้องคนไทยทั้งชาติได้มีการรับรู้ที่เท่ากัน ในขณะที่คนเสื้อแดง ผมยกตัวอย่าง วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่กระทรวงมหาดไทย นายสุเทพนายอภิสิทธิ์นั่งบัญชาการ อยู่ที่กรมฐานราบที่หนึ่งวิภาวดีรังสิต ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่กระทรวงมหาดไทย แต่ต้องการจะสร้างสถานการณ์ ให้เกิดภาพคนเสื้อแดงใช้ความรุนแรง ในการทุบรถซึ่งนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์อ้างว่าตัวเองอยู่ข้างใน ไม่มีคนเห็นหน้านายสุเทพอภิสิทธิ์อยู่ในรถสู้คดีกับผมอยู่ในศาล แต่ภาพคนทุบรถทั้งหมด ที่มี ท่วงทำนองในการตีรถที่นายอภิสิทธิ์สุเทพอ้างว่าอยู่ข้างใน ซึ่งผมเองก็สาปแช่งอยู่ทุกวัน ว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ข้างในจริงเนี่ยขอให้มันประสบความหายนะย่อยยับเนี่ย แต่ว่าภาพคนเสื้อแดง ถูกกระพือโหมไปโทรทัศน์ทุกช่อง ว่าทุบรถที่มีนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพอยู่ข้างใน ปรากฏว่ามีการขออนุมัติหมายจับสามสิบกว่าคน แล้วก็ภาพคนทุบรถทั้งหมด ยังไม่สามารถจับได้แม้แต่เพียงคนเดียว ถามว่าทำไมจับไม่ได้ ตอบว่าไอ้ที่ทุบรถที่นายอภิสิทธิ์สุเทพอ้างว่าอยู่ข้างในนั้น ไม่มีวันที่จับได้เลยเพราะคนทุบรถทั้งหมด คือเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกจัดฉากให้ใส่เสื้อแดงและไปทุบรถดังกล่าวเพื่อที่จะโยงใยว่าคนเสื้อแดงใช้ความรุนแรง เห็นไหมครับ วิชามารเลวทรามต่ำช้าอันนี้ที่เรียกว่าเป็นการปฏิบัติการ ไอ โอ ก็ถูกหยิบยกนำมาใช้ หรือแม้แต่กระทั่ง เอาบริษัทรถแก๊สสองบริษัทเอารถแก๊สมาสองคัน เจ้าของบริษัทมีความเชื่อทางการเมืองอย่างเดียวกับรัฐบาลอภิสิทธิ์สุเทพในขณะนั้น ก็ปรากฏว่า ขับรถมาจอดที่สามเหลี่ยมดินแดง ในขณะที่ไม่มีคนเสื้อแดงสักคนโทรทัศน์ บี บี ซี บันทึกภาพเรียบร้อย อีกคันหนึ่งไปจอดที่โรงพยาบาลสงฆ์ และก็ให้มีคนไปยิงใส่มัสยิดที่ซอยห้าซอยซอยเจ็ด เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่า คนเสื้อแดงเอารถแก๊สไปจอด โดยเอาพี่น้องดินแดงเป็นตัวประกันเรียกร้องให้อภิสิทธิ์ลาออกหรือยุบสภา ทั้งที่เป็นการจัดการขับมาเอง และรถคันดังกล่าวก็ไม่ได้มีแก๊สอยู่ข้างใน แล้วโทรทัศน์ก็บันทึกได้ทุกช่องมีการแจ้งความดำเนินคดี ก็จัดการไม่ได้ ไปจอดที่โรงพยาบาลสงฆ์ ท้ายที่สุดคนก็ไม่สนใจ รถแก๊สคันดังกล่าวจึงนำไปส่งไว้ที่ King Power ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการหนึ่งในพศนั้น ยิงมัสยิดซอยห้าซอยเจ็ด โตอิหมัมต้องไปร่ำไห้ต่อคณะกรรมการสอบสวน เพราะคนเสื้อแดงที่เป็นมุสลิมเขาก็ไปละหมาดกันที่นั่นแต่ต้องการให้เห็นว่าคนเสื้อแดงทะเลาะกับมุสลิม ทะเลาะกับพระในอาพาธโรงพยาบาลสงฆ์ เอาคนดินแดงเป็นตัวประกัน แล้วทุบรถอภิสิทธิ์สุเทพในกระทรวงมหาดไทยทั้งที่เป็นการจัดฉากทั้งสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เห็นไหมครับว่าเวลาที่เขาทำกับพวกเรานั้นเขามีความเลวทรามต่ำช้าเพียงใด เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้มาเรียกร้องว่าเราจะต้องไปทำวิธีการที่เลวเหมือนกับพวกนี้ไหม แต่ว่าตอนที่เขาปฏิบัติการกับพวกเราเขาทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งเผาเซ็นทรัลเวิลด์เองเพื่อยัดเยียดความผิดให้กับคนเสื้อแดง หรือแม้กระทั่งการทำคลิปภาพชายชุดดำ ซึ่งสำนักข่าวอัลจาซีราเพียงแค่สำนักข่าวเดียวบันทึกได้ ขณะโทรทัศน์ไทยเทศ เป็นร้อยสำนักไม่สามารถบันทึกได้แม้แต่เพียงสำนักเดียว หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ดี เอส ไอ เรียกสำนักข่าวอัลจาซีรามาให้ปากคำว่า คุณได้บันทึกชายชุดดำ ในเหตุการณ์ สิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ จุดใด ปรากฏว่าสำนักข่าวอัลจาอัลจาซีราบอกว่าตอบไม่ได้ เพราะภาพดังกล่าวเขาไม่ได้บันทึกเองแต่มีคนนำภาพมาขายให้ ก็ถึงบางอ้อเลยที่เขาเรียกว่าเป็นการปฏิบัติการ ไอ โอ ชายชุดดำ เป็นวาทกรรม ที่นายรัฐบาลอภิสิทธิ์สุเทพ นำมาใช้ในการหักล้าง ความตายของประชาชนร่วมร้อยชีวิตบาดเจ็บสองพัน ทั้งที่มีการถ่ายได้นะครับ โดยไม่มีใครทราบว่าเป็นใครและไปขายภาพให้กับสำนักข่าวอัลจาซีรา นี่ครับเขาเรียกว่าการปฏิบัติการ ไอ โอ ปล่อยภาพจากสำนักข่าวอัลจาซีราก่อนสำนักข่าวในประเทศไทย ก็ปรากฏว่ารับกันเลยเห็นไหมครับ จนกระทั่งสร้างความเชื่อกับคนไทยส่วนหนึ่งว่า คนเสื้อแดงฆ่ากันเองโดยชายชุดดำนี่เป็นวิชาที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเขาได้เคยนำมาปฏิบัตินำมาใช้กัน ที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้เพื่อจะบอกว่าการสู้กับคนชั่วเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องชั่วเหมือนกับเขา แต่เราควรทำความดีด้วยการทำความจริงให้ปรากฏ ความจริงในขณะนี้เนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงของเราได้ใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างมากที่สุด และสิ่งที่เราจะต้องอดทนมากกว่านั้นก็คือว่า เราต้องพารัฐบาลชุดนี้ ได้รอดพ้น จากในสิ่งที่นายสุเทพต้องการ และเรามีหน้าที่พาสถานการณ์นี้ ให้เดินเลยไปวันที่สิบสองธันวาคม ลากนายอภิสิทธิ์นายสุเทพ เข้าไปสู่ศาลอาญาฐานฆ่าคนตายเสียก่อนหลังจากนั้นค่อยมาว่ากันอีกที ส่วนที่หลายคนเป็นห่วงว่า พวกเหล่านี้จะยึดหน่วยงานราชการได้สักกี่วัน เพราะข้อเท็จจริงนั้น ยึดจริงๆเนี่ยนะครับ มีเพียงแค่กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณ ศูนย์ราชการก็ไม่ได้ยึดเบ็ดเสร็จอะไร เพราะถ้ายึดเบ็ดเสร็จ ก็จะละเมิดอำนาจศาลปกครอง รวมกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่ที่นั่น หน่วยงานสำคัญก็อยู่ที่นั่น แต่เป็นการตรึงแล้วส่งสัญญาณข่มขู่ให้ข้าราชการไม่สามารถทำงานได้ ศาลากลางจังหวัด ที่เมื่อวานกล่าวอ้างยี่สิบห้าจังหวัด เข้าไปในตัวศาลากลาง เพียงไม่กี่จังหวัดเท่านั้น และก็เป็นจังหวัด ที่เป็นเขตพื้นที่สสของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้น ถามว่าถ้าเขายึดเป็นเวลานาน เป็นเดือนเป็นสองเดือนสามเดือน แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ก็บอกว่า คนในจังหวัดผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคประชาธิปัตย์คนนั้นเขาจะได้รับความเดือดร้อนเอง เพราะฉะนั้น รัฐบาลเองเนี่ยนะครับที่เขาคิดว่ายึดสำนักงบประมาณและตัดท่อน้ำเลี้ยงรัฐบาลนั้น เขาทำไม่ได้ ยึดศูนย์ราชการข้าราชการปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่เป็นความจริง การปฏิบัติการบริหารราชการนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวตึก แต่มันอยู่ที่การบริหารการจัดการโลกสมัยใหม่นั้น เขามีระบบ ในโลกที่ทันสมัย เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยนะครับเราจึงจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นให้ยาวนานที่สุด แล้วนัดหมายกันว่า วันเสาร์ที่สามสิบนี้ ซึ่งคนเสื้อแดงเราเองนั้น ได้ร้างเวทีไปพอสมควรทำกิจกรรมเล็กๆและจะเริ่มเข้าฝักเต็มที่ในวันที่สามสิบนี้และจะเป็นเช่นนั้นไปตลอด และพวกเราเอง นะครับ ก็ยังยืนยันเจตนารมณ์เหมือนเดิมว่า เราก็จะชุมนุมกันไปจนกว่า นายสุเทพจะยุติ จะยุติโดยการฆ่าตัวตายของนายสุเทพเองหรือจะยุติโดยการยุติการชุมนุมหรือจะยุตินะครับโดยการเข้าไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวน อย่างไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องของนายสุเทพเทือกสุบรรณ แต่คนเสื้อแดงตราบใดสุเทพไม่ยุติเราก็ยังชุมนุมกันต่อ เพื่อที่จะเป็นการป้องปราม ไม่ต้องการ ให้มีพวกที่กระทำการ โดยนายสุเทพเปิดประตูให้ ไม่ว่าจะเป็นนายกมาตราเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติ รัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ซึ่งทั้งหมดไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย ผมต้องเรียนไปยังตรงๆอีกครั้งกับบรรดาแม่ทัพนายกองว่า ท่านอยู่ณที่ตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะ นะครับถ้าเข้ามากระทำการ ตามสิ่งที่นายสุเทพมีความต้องการนั้น ท่านจะเสียประชาชน และประชาชนเมื่อเขาลุกขึ้นมาต่อสู้ กองทัพไม่ว่าจะมีกำลังมากเท่าไหร่ อาวุธมากเท่าไหร่ไม่มีวันจะฆ่าคนในชาติได้หมด และบ้านเมืองนี้ จะหาความสงบสุขไม่ได้อีกเลย ผมไม่ได้เป็นการข่มขู่แต่เพื่อจะบอกเตือนสติว่า ถ้าไปเข้าประตูตามที่นายสุเทพไปเปิดนั้น ถ้าต้องรู้ว่าคนที่เปิดประตูนั้นเป็นฆาตกร คนที่เปิดประตูนั้นกำลังอยู่ในสติขั้นวิปลาสเต็มที่ เพราะฉะนั้นอย่าได้พาประเทศไทยไปสุ่มเสี่ยง ในการรัฐประหาร วันนี้หลายประเทศ ได้แสดงออกโดยเปิดเผย ไม่เห็นด้วยกับการบุกยึดสถานที่ราชการ เห็นด้วยกับแนวทางสันติวิธีเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลไม่ได้ใช้กำลัง นะครับเราเองอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อตอนต้นว่าวันนี้เราต้องรักษาชัยชนะ ให้กับฝ่ายประชาชนให้กับฝ่ายประชาธิปไตยเอาไว้ โดยไม่มีความสะใจไม่ต้องเคลื่อนกำลังกันไปไหน ส่วนชุดที่ออกมาละวาดแอบทำร้ายคนเสื้อแดงอยู่บ้าง ไม่เป็นไรครับ ทางชุดกาดคนเสื้อแดงและเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับก็กำลังบิดพูดง่ายๆว่าตรวจตรา นะครับ ว่าจะดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างไร แต่ขอให้บอกนะครับว่า คนเสื้อแดงเขารบกับกองกำลังติดอาวุธ หกหมื่น คนมาแล้ว นะครับไอ้ที่มาสร้างสถานการณ์นั้นผมเตือนให้เลิกเสียเพราะถ้าไม่เลิกนะครับท่านก็จะต้องถูกได้รับการปฏิบัติตามกฎหมายเช่นเดียวกันอย่าได้ทำกันอย่างนี้ คุณชุมนุมของคุณไป ไม่ต้องมีการประทะคนเสื้อแดงไม่ไปที่นั่น ใช้สิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ไม่ต้องใช้กำลังพวกเราหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้า นะครับอย่างที่บอกว่าไม่มีใครกลัวใคร แต่ว่าเราไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อไม่ต้องการพาประชาชนให้บาดเจ็บล้มตายและต้องการรักษาชัยชนะนี้ของประชาชนอยู่ที่ราชมังคลาก็ชนะจำปากผมไม่เถอะไม่จำเป็นจะต้องไปกระทำการดังกล่าวขอขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่เคารพ
ครับ จบประเด็น การแถลงข่าวประจำวันในช่วงสิบนาฬิกานะครับ